บนโซเชียลมีการแชร์เตือนขยี้ตาบ่อยๆ เสี่ยงโรคเพียบ มีตั้งแต่เสี่ยงภาวะกระจกตาโก่ง เลนส์ตาเคลื่อน และกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ขยี้ตาบ่อยเสี่ยงโรคเพียบนี่จริงไหมครับ
จริงครับ การขยี้ตาอาจจะเป็นอันตรายกับส่วนต่างๆของดวงตาได้ครับ โดยทั่วไปดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความบอบบาง ธรรมชาติเลยต้องเอาไปซ่อนไว้ที่กระดูกเบ้าตา เพราะฉะนั้นการที่เราไปขยี้ตาเนี่ยตัวลูกตาเมื่อถูกแรงกดเข้าไปมีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างถาวรหรือรุนแรงกับลูกตาได้ เช่น ภาวะเกิดกระจกตาถลอก และก็ภาวะที่อาจจะเกิดการฉีกขาดของจอประสาทตาด้านใน ซึ่งจะเป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้ตาบอดอย่างถาวรได้เลยครับ
ที่เขาแชร์เตือนขยี้ตาบ่อยๆ เสี่ยงเกิดโรคข้อแรก เสี่ยงติดเชื้อ
จริงครับ เพราะว่าถ้าเราขยี้ตาแล้วทำให้ผิวกระจกตาถลอก อาจจะเกิดการติดเชื้อเป็นหนองที่กระจกตาดำได้ครับ
ข้อที่สอง ขยี้ตาบ่อย อาการทางตาจะรุนแรงขึ้น
ในภาวะที่มีปัญหาอยู่ที่ดวงตาอยู่แล้ว เช่นมีสิ่งแปลกปลอมที่บริเวณกระจกตาเนี่ย การที่เราไปขยี้ตาเนี่ยจะทำให้อาการรุนแรงขึ้น เพราะว่าสิ่งแปลกปลอมนั้นอาจจะบาดบริเวณกระจกตาเป็นวงกว้างได้เลยครับ
ข้อที่สาม ขยี้ตาบ่อย เสี่ยงภาวะกระจกตาโก่ง
จริงครับ กระจกตาเป็นอวัยวะที่มีความบอบบาง เพราะฉะนั้นการที่เราไปขยี้บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่เป็นเปลือกตาอักเสบ หรือน้องที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมีอาการคันตา เพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะทำให้กระจกตามีลักษณะโก่งหรือย้วยนะครับ ทางการแพทย์เราเรียกภาวะนี้ว่าเคอราโตโคนัส อาการที่สำคัญก็คือจะทำให้สายตาเปลี่ยนค่อนข้างเร็ว จะมีสายตาเอียงมาก แล้วก็เปลี่ยนเร็วภายในไม่กี่เดือนก็ต้องเปลี่ยนแว่นตลอด อาจจะเกิดจากการขยี้ตาในเด็กกลุ่มนี้ได้ครับ
ข้อที่สี่ ขยี้ตาบ่อย เลนส์ตาเคลื่อน
เป็นไปได้ครับ ในคนที่มีลักษณะของการขยี้ตารุนแรง หรือพังผืดหรือเอ็นที่ยึดตัวเลนตาในลูกตาไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ การที่เราโดนแรงกดไปมากๆ ก็อาจจะทำให้ตัวเลนตาเนี่ยเคลื่อนได้ รวมทั้งจอประสาทตาที่อยู่ด้านหลังเลนตาเนี่ยก็อาจจะเกิดการฉีกขาดนะครับ แล้วก็เกิดจอประสาทตาลอก ซึ่งจะทำให้ตาบอดอย่างถาวรได้เลยครับ
และข้อสุดท้าย ข้อห้า ขยี้ตาบ่อย กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
โดยทั่วไปเมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับ ผิวหนังบริเวณเปลือกตาก็จะเยอะขึ้น แล้วก็มีการหย่อนคล้อย หรือที่เรารู้จักกันในภาวะหนังตาหย่อนนะ ในผู้ที่เริ่มมีอายุเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีการขยี้ตา ก็จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อที่พยุงเปลือกตาของเราเนี่ยก็เกิดการอ่อนแรงหรือยืดย้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำให้ภาวะหนังตาหย่อนในผู้สูงอายุจะเป็นมากขึ้น แล้วก็รุนแรงจนอาจจะบังการมองเห็นของผู้ป่วยได้เลยครับ
อาจารย์ย้ำเตือนหากเกิดอาการคันหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา ห้ามขยี้ตาเด็ดขาด
โดยทั่วไปถ้ามีอาการคันของบริเวณเปลือกตานะครับแนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอเพื่อที่จะได้ยาหยอดหรือยารับประทานแก้คันนะครับหรือจำเป็นจริงๆก็ใช้นิ้วลูบเบาๆที่บริเวณเปลือกตานะครับไม่แนะนำให้ขยี้หรือใช้แรงกดไปที่บริเวณเปลือกตาเพราะว่านอกจากจะมีอันตรายกับบริเวณเปลือกตาทำให้หน้าแก่ขึ้นแล้วก็หนังตาหย่อนแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวกระจกตาเลนตาหรือแม้แต่จอประสาทตาได้ครับในภาวะที่เราสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าตานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นเศษเหล็กเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องไม่ขยี้ตานะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มด้วยการขยี้ตาสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนผิวกระจกตาดำติดอยู่ที่บริเวณกระจกตาและเราขยี้ตาจะทำให้สิ่งแปลกปลอมนั้นฝังเข้าไปในเนื้อกระจกตาดำจะไม่สามารถเอาออกเองได้ต้องไปพบคุณหมอที่จะต้องใช้เครื่องมือในการเขี่ยออกนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดแผลติดเชื้อหรือแผลเป็นที่บริเวณกระจกตาดำได้เพราะฉะนั้นหากมีสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าตาหรือสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาเนี่ยห้ามขยี้ตาแล้วก็ต้องเริ่มต้นด้วยการกระพริบตาเพื่อให้น้ำตาตามธรรมชาติเนี่ยออกมาล้างสิ่งแปลกปลอมนั้นออกไปถ้ายังรู้สึกเคืองตาอยู่ก็อาจจะต้องลืมตาในน้ำสะอาดเพื่อที่ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นออกมาถ้ายังรู้สึกเคืองตาอยู่มากหรือรู้สึกตามัวลงเนี่ยก็ต้องรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจว่าสิ่งแปลกปลอมนั้นเนี่ยยังตกค้างอยู่ที่กระจกตาดำหรือบริเวณอื่นๆของตาหรือไม่ครับ
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์เตือนขยี้ตาบ่อยๆเสี่ยงโรคเพียบนี่เป็นยังไงครับ
จริงครับเพราะการขยี้ตาอาจจะเป็นอันตรายกับส่วนต่างๆของดวงตาได้ครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
หลีกเลี่ยงการทำร้ายดวงตาจากพฤติกรรมการขยี้ตาช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อดวงตาได้หลายอย่างเลยนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์